แต่มันก็ใจกล้าจริงมาคนเดียวเลยเหรอ
ถ้ามาหลายตัวมันมีเยนุ้ยใช่ไหม
มันต้องมาเป็นทีมดิ
มีอะไรนะ
ปกติมันต้องหัวหน้ามันดิอันนี้มาคนเดียวเลยเหรอ
เฮ้ยแล้วไม่แมวหลุดนะ คุณ คุณปิดประตูวะ แมวตัวไปไหนวะ
อืมมาว่า มาคนเดียวอะ มันใจกล้าขนาดนั้นเลยเหรอเมื่อกี้มันโดนหมัดผมรัวเข้าไปมันไม่ตาย
แมว แมวมานี่มา
กองโจรเหรอ
โอ้ ยแมวออกไปอ่ะ
เอาเรียบร้อย
ไอ้โจรนั้นนะถ้าเจออีกทีเดี๋ยวก็ตบหัวที่ไปน้ำกินน้ำเกลือโรงพยาบาลแน่
มันตายไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวจับ
มันไม่กินน้ำเกลือแล้วมันกินน้ำลาวาแล้วอะออนเซ็นที่ใต้ดินแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป เที่ยวเลย เดี๋ยวไปเที่ยวที่ใหม่เลย
ก็มันเปิดไอ้นี่ได้เลยแฮะ
อืมเดี๋ยวตบหัว ได้ไปโรงพยาบาลเลย
ก็คุณไม่ยอมเลี้ยงมันตอนแรกไงโอ้โห
ก็มันเก็บไม่ได้อ๋อโอ้ยนี่
คุณใช้ปลาแซลมอนก็จบแล้วก็เลี้ยงมัน
ใช้ปลาแซลมอนสีแดงแล้วมันใช้ไม่ได้
มันต้องใช้สมาร์ทสดๆเลย
นั่นแหละแซลมอนสีสดๆแล้ว
ก็ปลาเลยอ่ะพี่ปลา
ไม่ได้ นั่นแหละปลาแดงๆอ่ะที่มันใช้สูตรไม่ได้ทอดไม่ได้ย่างไม่อะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็เนี่ยมันมีเป็นเรือตัวแต่ไม่ทำ
ไม่เห็นมีเลยโอ้ยว่าจะไปหาหมู่บ้านดอย มันจะลากมาเลย
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณเลี้ยงแมวแต่คุณไม่ใช้แมว
เฮ้ยนี่ไอตัวนี้มาดิมาดิมาดิเฮ้ยจะเสือกินในบ้านเนอะ แต่ว่าบ้านเราแมวเออแมวถ้ามันไม่ได้อยู่
มาผมช่วยจับให้ไหนไหนไหน
จับ
จะมาผมมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
แมววัดด้วย แต่ว่าแมวมันจะไม่ไปไหนใช่ไหม
ไปดิ ไปหมดอะ
ก็มันมีแถวหมู่บ้านแล้วไงหมู่บ้านใหม่แล้วไง เออนี่ไอตัวนี้ เอ
คุณย่องดิมันให้ย่องมาครับสอนย่องไง
อย่องทำไมวะ
ย่องเพื่อจับมันนะ
ย่องมันก็วิ่งไม่ทันนะดิมันวิ่งเลยทำไมมีหมาหลายตัวจัง หมาใครอยู่ในร้านเห็นเมื่อกี้ เฮ้ยเข้าไปตู้นรกกันเดี๋ยวไปต่อ
มาไม่ใช่มาผม
โอ้ยมันทำอะไร เฮ้ยแมวมา คุณ ไปไหน คือไปไหนคุณ
จับแมวดิ
เอ้ย วิ่งอยู่เหนื่อยแหละ
คุณพยายามขุดหลุมหน่อยดิแมวมันวิ่งยาก
โอ้ยวิ่งไวปีด
มันหาจุดจุด hitbox มันยากอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
คุณมันไปแล้วผมมาไม่ทันมันไปจาก
โดนกำลัง มันอยู่ต้นไม้แถวผมเนี่ยแล้วกับดักตัวเองมันมาโทนตรงนี้เนี่ยเออเออเจ็บเจ็บ
มันไปแล้วตัวนู้น
ตัวดำผมเจออยู่
ตัวดำคุณจับไม่ได้นะเลี้ยงตัวเดียวก็ได้วะ
ตัวเล็กนั่นคุณปล่อยไปเถอะมันได้มีชีวิตของมันดิ
มันไปหาตัว
เออเออแล้วทีโอ้ย เลี้ยงด้วยแหละอย่ามันมา
ขอปลาหน่อย
มีปลาไปคุณจับไปบ่อน้ำดิแต่บ้านมีเป็นล้าน
อยากเลี้ยงกลาง
โอ้ย
ไอ้ปลาจ้าปลาปลาบุ้ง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 
เกลียดปัดการเข้าประตูแบบนี้ทุกคนเลย
ปลาบุ้ง
ว่าแมวไม่ฉลาดเท่าไหร่วะ
คุณไม่ใช่หา หาไม่ไหนว่าไม่เห็นมีเลย
เจอแล้วจับได้แล้วเนี่ยหนึ่งตัว
ไหนวะ ผมให้มันเอง ก็เป็นแมวผมคุณมีหมาแล้ว
โอ้โหดูดิไม่มีค่าตอบแทนด้วยซ้ำ
ก็แมวอีกตัวผมเก็บไว้ให้คุณความจริงอ่ะแล้วมันหายไปแล้ว
แล้วคือตัวนั้นคือโคตรเล็กเลยนะประเด็นน่ะ
ไหนปลา
นี่ป๋าก็บอกไปแล้วก็จับเองไง
คนบอกไหนเจอแล้วปลาตัวนึง
ก็ไม่ได้เก็บไง ฆ่าไปแล้วแต่ไม่ได้เก็บ ปล่อยอื่นนั่นแหละ
พี่อ่ะ พี่หานะ มันก็ปล่อย
เอ้ยต่อยเลย
มันก็ปล่อยมันมาอยู่เนี่ยเหมือนเดิม
โอ้ดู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 นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีการซ้ำรอยเลยแล้วผมจะไม่ช่วยเขาเลย
แล้วไว้ช่วยหาปลา
เอาเราคนนอกต้องขอจบคลิปก่อนนะครับแต่ว่ามาสภาพนี้ เมื่อจะเลี้ยงครับ
แมวนี่เดี๋ยวตบตูดสักที อะไร
ฮะเมื่อจะเลี้ยง
ก็ไปหานู้เร็วไปช่วยหาปลาเลย
ไม่หาปลาเองอีเจียงแม่งนี่ไม่ใช่ปโหผมผมผมก็
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูในกล่องก่อนในกล่องมีไหม นี่มันกินนี้แทนได้ไหมอะ โอ้
แมวไม่แมวนะเฮ้ยไม่ใช่เครื่องเผาเหล็ก
แมว เออ
กินแล้วจะย่อยมั้ย
งั้นกินอันนี้ได้ไหม หาแมวสีแดง
ว่า กินแล้ว แล้วขี้สะดวกเลย
เดี๋ยวอ๋อรู้แล้ว ในตู้
นี่กินแล้วนำไฟฟ้า
ในห้องในห้องครัวเราน่าจะมีเนี่ย มีขนมหวานน้ำ ไข่ไก่เนื้อซอมบี้ อันนี้เนื้อดิบเนื้อย่าง ผลไม้ไม่เห็นมีเลย
ดูเขาก่อนนะเขาจะส่งคลิปมา ดูก่อนนะดูคนดูดูสารภาพคนที่
คุณ เว้ยค่อยอี
จะเลี้ยงแมวแต่ไม่แต่ไม่มีอุปกรณ์เลี้ยงแมวนะครับนะ
พี อี พี หน้า อี พี หน้าแล้วกัน
ดูนะนะจับตาไว้ด้วย
อี พี หน้าแล้วกัน
ดูดิปล่อยไว้หลายวันแล้ว
เออ ผมรู้แล้วเดี๋ยวบ่อนี้
จนหายเนี่ย
เดี๋ยวบ่อนี้ผมเลี้ยงปลาแล้วค่อยฆ่าไปให้แมว
อือหือเอานะผมต้องขอจบคลิปไว้นะไม่ลืมกด
เดี๋ยวแล้วต้นไม้นี่มาจากไหนวะ
ว่าคนปลูกไงไม่รู้เหรอนี่ไม่เห็นนี่เหรอ
ผมตั้งใจให้มันเป็นแปลงผักเล็กๆอ่ะ
เอานะต้องขอจบคลิปไว้นะลืมกดผมต้องขอจบคลิปแค่จบกันเพียงนี้ครับก็ลืมกดไลค์ก็จะติดตามเราไว้คลิปหน้าครับผมก็ขอ
ผมตั้งใจให้มัน ผมตั้งใจอ่ะ
ไปก่อนครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ผมตั้งใจให้มันเป็นผักแปลงผักจินตนาการอ่ะเนี่ย
เออผู้ช่วย ก่อนที่จะ
เนี่ยผักผักบุ้งผักกาดแล้วก็ผัก
ปิดคลิปแต่ว่า ปิดไปเสร็จนะแต่ว่า
มะนาว
ใครสั่งสอนให้ปลูกแตงโมอย่างนี้วะ
มันเป็นการ
ต่อยเลยไหมฮะไปแล้วนะ
การ มันเป็นการตกแต่ง
ผมต้องขอไปก่อนบ๊ายบาย
นี่ได้อันหนึ่งแล้ว
มาเคลียร์หน่อยว่าคุณปลูกขนาดนี้ว่าแล้วมันไม่เออมันไม่งอกเนี่ย
ได้อัน เฮ้ยคุณเหยียบทำไม